เพียงแค่ วางลงไปนะฮะที่หน้าฝากระโปรงรถเท่านั้นแล้วก็ ดึงครับผม รูดไปให้ทั่วแบบนี้ แห้งสนิทหน้ากระจกรถอีกทีนึงครับ แค่วางลงไปนะครับ แล้วก็ลูดครับ ดึงลงมาแค่นี้เอง ไม่มีคราบเลยแม้แต่นิดเดียวเห็นหยดน้ำไหมครับ แค่วางลงไปแล้วก็ลูบลงเท่านั้นเอง เรียบร้อยครับแห้งสนิทเลยเห็นหยดน้ำที่เกาะอยู่บนตัวรถไหมครับ วางลงไปลูบทีเดียวครับ ส่วนกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมครับ วางลูบทีเดียวครับ นี่คือผ้าไมโครไฟเบอร์ครับทุกคนครับสำหรับการเช็ดทำความสะอาดตัวรถใครที่ล้างรถบ่อยตัวนี้เก็บติดรถไว้นะฮะเก็บติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนนะครับช่วยประหยัดเวลาในการเช็ดรถมากๆเลยนะฮะเพียงแค่ลูบครั้งเดียวอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ต้องหลายครั้งเลยตัวผ้าเนี่ยลักษณะจะเป็นขนแบบนี้เหมือนผ้าขนหนูทั่วไปแต่ว่าเขาจะมีสองชั้นนะฮะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตัวผ้าเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่า texture ของเขามีสองชั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยช่วยซับน้ำได้ดีมากๆนะฮะหนึ่งผืนมีหลายไซส์นะทุกคนตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่นะฮะถ้าไซส์ใหญ่ตัวนี้หนึ่งผืนเนี่ยรถทั้งคันเอาอยู่แน่นอนนะฮะไม่ต้องไปลองผิดลองถูกครับตัวหามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บติดบ้านไว้เอาไว้สำหรับล้างรถตัวเองนะครับอยู่ในตะกร้ากดไปได้เลยครับ